โอเคครับตอนนี้ก็ อยู่กับผมภูเลสซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ ผมมากับพี่ชายนะวันนี้ก็จะไปงานกาชาดนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดมีนาสองห้าหกสี่นะครับผมก็ วันนี้ไม่ได้เอาตัวหลักไปนะครับทุกคนเอาตัวรองมาไปนะครับเพราะว่าตัวหลักเอาไปไม่ได้เดี๋ยวเกมครับผม จะตั้งด่านไว้อยู่เต็มเมืองตอนนี้ เอาไปไงกูก็เกมอ่ะ ยาวไปทำไม แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับว่าไฟเลี้ยวซ้ายไปเลยครับมันเปิดไม่ออกมันเสียผมเปิดได้ขวา ตอนนี้ผมก็ยัง ได้อยู่ว่า จะไปถูกไหมครับว่าศาลากลางนะครับทุกคน ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านๆบ้าง เลี้ยวซ้ายนะครับทุกคนแต่ไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไม่ได้เนี่ย เป็นอะไรไม่รู้ เปิดได้แต่ขวามันเสียมันหักนะ รถเยอะมากทุกคน ก็ อีกไม่ไกลนะครับจากตรงนี้นะครับผมก็จะถึงแล้วนะครับ ประมาณถ้าใครอยู่สกลนครนะครับผม ใครอยู่สกลนครก็จะรู้ว่าไอ้ตรงนั้นจะมีศาลากลางนะครับผมศาลากลางแล้วก็จะเป็นใน เราต้องผ่านตรงหอนาฬิกาเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยมาหลังก็จะเป็นพี่ชายนะครับผม เดี๋ยวนี้พี่ชายมาด้วยนะครับผม ติดไฟแดงอีกแล้ว มันหน้าแล้วแล้วหอนาฬิกาครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ถึงไฟเขียวแล้วนะครับก็อืมไปต่อนะครับทุกคน ด้านหน้าแล้วนะครับก็จะเป็นหอนาฬิกานะครับ
Okay.
สูงๆนิดนึง ไม่นิดและสูงนะครับผมก็ วันนี้ก็จะจะจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ทุกคนดูด้วยนะครับทุกคน ก็มาดูว่ามันจะ ขนาดไหนนะครับ ดูแบบว่ารถเยอะมากครับติดเยอะมากแถวนี้ โอ้ยเข้ามาผิดลู่ผิดทางบ่นี่ ไปเดิมๆนะทุกคนรถคันนี้เดิมๆนะครับเรียบร้อยครับผมโคตรแรงเลยครับเรียบร้อยผมเนี่ย หนึ่งสองห้าแมวมาเอาเรียบร้อยมา ก็ วันนี้หอนาฬิกานะครับไม่แน่ใจว่าอยู่โซนไหนนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตรงศาลากลางผมก็ไม่รู้ว่าศาลากลางมันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับ น่าจะด้านหน้าแล้วผมหรือเปล่าทุกคนติดไฟแดงแล้ว โอเค ติดแล้วก็ไปต่อครับผม เชี่ย ก็ติดตรงหอนาฬิกานะทุกคนโอเคแล้วก็ไปต่อเลยครับผม มันจะเป็นด้านหน้าแล้วนะครับผมถ้าเอาไอ้หนึ่งสองห้าเรามานี่กูเกมยังไงกูก็เกมอ่ะ ด้านหน้ามันดูเหมือนกับเป็นตั้งด่านเลยเบาวงวิวงวิวับเลยอะ แต่โซนแถวนี้คือรถเยอะมากครับทุกคน ใครที่มาเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมเรื่องขับรถขับลานะครับผม
Okay.
เป็นห่วงครับผม เชดยังไงเนี่ย ด้านไงกูว่าแล้วกูเอามานี่ท่อดังกูเกมแน่นอนเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่จ่า เรื่องงานอยู่ไหนวะ ตรงนี้วะ นี่ไงครับทุกคน เกมไปแล้วหนึ่งคัน โอ้จ่า มาเยอะโพสอันนี้ ตายแล้ว อืม แป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวจอดถามพี่ชายก่อนว่ามันยังไงนี่ พี่ สรุปอยู่ตรงไหนนี่ สรุปอยู่ตรงไหนนี่ ว่าแล้วมันแปลกๆอยู่ มาพี่เดี๋ยว ตีกลับรถไปก็ได้ เลยนะครับทุกคน เลยเฉย งานก็ครับ โอเคนะผมก็ ดีนะครับผมคุณจ่าโคตรเค้นเลยให้ตายเสีย นิวกูไม่เกมเอาแล้วคันนั้นมาเกมแน่นอน รอเสียเงินสองพันเลยครับเอาคันนั้นมานะครับทุกคน โอเคครับก็น่าจะถึงหน้างานกันแล้วครับผมก็หาที่จอดลงจอดรถกันตอนนี้ โอ้ตรงไหนว่างนะวะ นี่ตรงนี้ว่างเลยนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ มาถึงด้านในนะครับเปิดคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับไมค์ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็ อยู่กับพี่ชายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยครับผม ตายสิ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ก็จะกลับบ้านนะทุกคนก็ได้ของเท่านี้นะครับ กลับบ้านไป เป็นไงครับภาระ
มาถือมาถือหมวกครับ
คือหมวกครับโอ้โหไม่ซื้ออะไรเหรอครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอกลับบ้านกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี